ผมอยากเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังแต่ว่ามันยาวมากเลยผมกำลังคิดคำนวณในหัวว่า ถ้าเล่าไปแล้วจะทำให้ทุกท่านกลับบ้านดึกแน่ๆแต่ผมไม่เคยเล่าในรอบไหนฟังเลยนะเนี่ย ที่คุณปรบมือคุณมั่นใจแล้วครับว่าคุณจะกลับบ้านดึกได้ ผมว่าไม่เดือดร้อนนะผมมีความสุขเวลาอยู่บนเวทีเนี่ยเหมือนผมอยู่ บ้านตัวเองแล้วคุณมาเยี่ยมห้องรับแขกผมมีความสุขผมไม่เคยอยากจะเลิกเลย แต่ผมชอบห่วงคือ เดี๋ยวกลับบ้านดึกอะ เราอย่างนี้ได้ไหมเรา พันห้านี่เอ่อพันห้าสองพันห้านี่ผมเข้าใจนะคุณอยู่นานเท่าไหร่ก็ได้ ผมว่าเราเกณฑ์ห้าร้อยออกไปก่อนดีไหม ผมเรียนที่ สุรินทร์จนถึง มัธยม แล้วก็ ผมเกลียดความจนมากเลย ผมก็เลย ไม่อยากอยู่กับแม่ผม ผมเกลียดแม่ผมที่จน ผมก็เลยหนีออกจากบ้านเป็นครั้งแรก ขโมยเงินแม่ แล้วรอจังหวะ แม่ผมคลุกไก่อยู่ตอนเช้าที่จะเอามาปิ้งไก่ขาย รถที่มันจะมาจอดหน้าบ้านเขาเรียกว่า รถบขสแดงสายเก้าเก้าจากสุรินทร์สู่กรุงเทพ ผมรอจังหวะแล้วผมก็ รถมันจะมาแล้วนึกออกปะมันจะมาปุ๊บแม่ผม เฮ้ย ไปซื้อซีอิ๊วให้แม่หน่อย อุดมซื้อซีอิ๊วให้แม่หน่อย แม่ผมใช้ไปซื้อซีอิ๊ว ผมก็ พวักพวงคือถ้ารถมันมาแล้วทำไงก็เลยเอาวะอย่างนี้ก็ได้โอกาสเปิดกระป๋องตังค์ก็โกยตังค์มาทั้งหมดเลยทั้งเหรียญและแบงก์ก็ใส่มาปุ๊บ แล้วก็ทำทีออกเดินไปซื้อซีอิ๊วโดยเอากระเป๋าจำได้โกกระเป๋าสีเหลืองโกดักขุนแผนอุ้มไว้เงี้ยแล้วกลัวแม่เห็นแล้วก็เดินออกมาดูจังหวะแม่หันหลังไปปุ๊บขึ้นไป รถบขสแดงมากระโดดขึ้นรถไปเข้ากรุงเทพ หนีความจนทิ้งแม่ให้เผชิญความจนอยู่ลำพัง จะไปไหนอะไปชลบุรี เพราะคิดว่าญาติอะเขารวยกว่าเราต้องสบายแน่นอนเลย ไปลงที่กรุงเทพ หลังจากนั้นโลกมืดคือไปไม่เป็นอะเด็กคนหนึ่งอะไปไม่เป็นปุ๊บก็ ไปถามพระเห็นมีพระอยู่แถวนั้นนะเออไปไปชลบุรีไปทางไหน พระที่นั่งรถไปด้วยกันเนี่ยก็ชี้ ไปชลบุรีไปถึงชลบุรี นั่งต่อไปอำเภอบ้านบึงไปเจอบ้านญาติ เขาถามเฮ้ยมามาได้ยังไงก็แต่งเรื่องโกหกว่าแม่ตีแม่ทำทารุณกรรม อยู่ด้วยไม่ได้ ขอมาอยู่ด้วยแล้วกันผมเกลียดแม่ผมผมเกลียดแม่ผม ทางญาติก็เลยแบบ รู้สึกว่าเฮ้ยเออเด็กมันหนีร้อนมาพึ่งเย็น ก็เลยให้ผมอยู่ที่นั่นก่อน ผมอยู่ที่บ้านญาติ ต้องบอกเลยว่าเป็นครอบครัวคนจีนอยู่กันแบบเจ็ดคนเป็นกงสีมีสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำแล้วก็ไม่มีที่นอนให้ผมละ ผมมีที่นอนคือหน้าหิ้งพระขนาดประมาณสองเมตรครึ่งคูณสองเมตร กิจการที่บ้านนั้นขายผลไม้กับขายพวงหรีด ที่ที่ผมนอนคือที่ที่เขาไว้เก็บพวงหรีด มันเป็นพวงหรีดแล้วมีห่อพลาสติกอยู่แล้วก็มีกระดาษพาด รอคนมาใส่หลายชื่อมันก็พิงอยู่ กระดอกไม้ปลอมซ้ายขวาเบียดเกียเกียตรงกลางไว้นอน ผมนอนตรงนั้นในซอกในซอกนั้นนะ มันเหมือนกับผมได้อยู่งานศพทุกคืน ผมอยู่ตรงนั้นผมคิดว่าผมจะสบายผมหนีเสือไปเจอจระเข้ ที่ร้านขายผลไม้เราต้องตื่นประมาณ ตีสี่ ขนเงาะ ขนผลไม้ ผมไปเรียนหนังสือเขาก็ส่งผมเรียนแล้วผมก็รู้สึกว่าใจแตกละตอนนั้น กลายเป็นเขาเรียกอะไรไม่ตั้งใจเรียน คือเด็กอาชีวะนะฮะเด็กอาชีวะก็คือ เห่อตามเขาอะตอนนั้นเขาฮิตอะไรคาราบาว คีรีบูน หนุ่ยอัมพล คนดันเกวียน แต่งตัวเหมือนเขาทุกอย่างเลยออกมาเป็นตัวเฮียอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็เดินแบบเขาทำเป็นจิกโกะทำเป็นจิกโกะแบบเดินไปอย่างเงี้ยไม่ตั้งใจเรียนเลย ไม่มีตัวตนสุดๆเลยอะ คราวนี้เป็นซอกกราวของจริงเลยเพราะว่ามาจากสุรินทร์ไงแล้วมาโผล่มาที่เนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาเลย เสาร์อาทิตย์ อยากจะมีตัวตนมั่งเปิดหนังสือเธอกับฉันพจน์อานนท์ อยากลงหน้ากลาง นั่งรถจากอำเภอบ้านบึง นั่งครับเนี่ยอำเภอบ้านบึงมาถึงชลบุรีจากชลบุรีมาบางนาจากบางนาไปสยาม สี่ห้าต่อห้าชั่วโมง เพื่อไปนั่งตรงกระไดสยามเซ็นเตอร์ หวังว่าวันหนึ่งพี่พจน์อานนท์จะมาเห็น แดดเลียหน้าจนถึงเย็นไม่กล้าลุกเพราะลุกแล้วเดี๋ยวเขาไม่เจอ พอถึงตอนเย็น ฟ้า พระอาทิตย์ตกดินแล้วนั่งรถกลับเหมือนเดิมห้าต่ออีกห้าชั่วโมง กลับไปอำเภอบ้านบึง ไปนอนในซอกโลงศพเหมือนเดิม เพื่อนๆที่อาชีวะถามเฮ้ยกูไปนอนบ้านมึงบ้างได้ไหมกูต้องเอาอะไรไปบ้าง <laughs> มึงเอาดอกบัวมาอย่างเดียวก็พอ มาพนมไว้เนี่ยนอนข้างๆกูจะมาไหมเนี่ย ผมไม่ตั้งใจเรียนเลยอ่ะไม่ตั้งใจเรียนเลยแล้วก็ญาติเริ่มไม่เอา ยิ่งผมหนีไปทำสุนัตอะไรอีกอ่ะ หนักเลยตอนนั้นน่ะญาติไม่เอาละญาติจะไม่ส่งผมกลับก็ไม่ได้ไปก็ไม่ถึง ทำไงเดียผมไม่มีที่ไปตอนนั้นผมรู้สึกตัวเองเคว้งคว้างสุดๆเลย ปรากฏว่าเขาให้ มีประกาศรับบวชสามเณรภาคฤดูร้อน ผมไม่รู้จะไปไหนอ่ะผม มันไม่มีที่ไปจริงๆงั้นก็เออเออวัดวัดก็ได้ ช่วงปิดเทอมวัดก็ได้ ไปบวชเณรภาคฤดูร้อนหลายสิบรูปเลย คนอื่นบวชนะก็จะมีญาติมา เราเนี่ย มาหลายปีแล้ว ไม่ไม่เคยติดต่อแม่เราเลย ก็บวชเองอยู่วัดเอง ไม่มีใครรู้ญาติก็ไม่มาเพราะผมนิสัยแย่มาก ผมก็บวชของผมลำพังอยู่วัดลำพัง วันหนึ่งนั่งฉันอยู่ กับพระกับเณรหลายสิบรูป ก็ เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง เดิน จูงเด็กมามองไกลๆไม่รู้ว่าใครนะจนมาเกาะอยู่รั้วกุฏิ พอมาเกาะรั้วกุฏิคนก็ลุกเลย แม่เรา แม่เรามายืนเกาะ รั้วอยู่ดูลูกฉัน พอเห็นเป็นแม่ก็แบบ อยู่ๆน้ำตาก็ไหลอยากวิ่งลงไปกอด แต่ว่ากอดไม่ได้เพราะว่าอยู่ในผ้าเหลืองแล้วคนอื่นก็ไม่รู้ด้วยว่านี่เป็นแม่เราแต่เราเห็นผู้หญิงคนนี้ที่เราเราทิ้งเขามานานเนี่ยแล้วเขามายืนอยู่ตรงเนี้ย แล้วน้ำตาก็ไหล ฉันข้าวอยู่น้ำตาไหลลงไปในจาน เสียงดังแป้ง แป้ง เณรกับพระที่ฉันอยู่วงเดียวกันแบบว่าไม่เข้าใจ ในความรู้สึกของผมคือน้ำตาที่หยดอ่ะมันรู้สึกเสียงมันดังเหมือนน้ำที่โดนกระมังสิบสี่ใบที่จังหวัดสุรินทร์ แล้วผมรู้สึกว่า เฮ้ยผมทิ้งผู้หญิงคนนี้มานานจังเลยอ่ะแล้วนี่ เขาเขาคือแม่เราหรือเนี่ยแล้วนั่นคือน้องเราหรือเนี่ยที่เราทิ้งเขามาตั้งนาน ฉันเสร็จผมก็ลงไปคุยกับแม่ ห่างกันมานานอ่ะก็คุยกันแบบเขินๆสองสามคำหลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอกันอีกหลายปีเพราะว่า ผมรู้สึกอะไรในใจไม่รู้ผมก็เรียนจบอาชีวะแล้วก็ขอไปต่อที่เพาะช่าง จบจากเพาะช่าง ผมไปเยี่ยมแม่ครั้งหนึ่ง นานเลยหลายปีเลยกลับไปเยี่ยมแม่ ความรู้สึกตอนนี้เปลี่ยนไปเลย ผมกลับไปบ้านหลังเดิม ผมเห็นป้าคนหนึ่งอ่ะ คือไม่อยากจะนึกว่าเป็นแม่เลยเป็นป้าคนเดิมอยู่ที่เดิมห้องน้ำห้องเดิมทุกอย่างมันเหมือนเดิมมุ้งอันเดิมพัดลมอันเดิมทุกอย่างเดิมหมดเลยแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ย นี่แม่ผมเหรอเนี่ยเขาดำเขาฟันหลอเขา เขาดูจนมากเลยเขาเหมือนคนแปลกหน้าที่ผมไม่รู้จัก แล้วผมทิ้งให้เขาเผชิญความจนอยู่อย่างนี้อย่างลำพังมาได้ยังไง คืนนั้นนอนอยู่ในมุ้งเดียวกัน ผมรู้สึกว่า เราต้องทำยังไง บางอย่างให้แม่เรา หนีออกจากมุ้งอันนี้ หนีออกจากพัดลมอันนี้ แล้วผมก็ สัญญากับตัวเองเลยว่า ชีวิตเราต้องดีขึ้น ผมกลับมาแล้วผมก็ไม่มีเงินเรียนต่อ คือญาติส่งได้แค่คนเดียวผมก็ต้องเปลี่ยนจากผมออกมาแล้วให้น้องไปแทน ผมก็เริ่มไปสมัครเป็นตัวประกอบ แล้วก็ตัวประกอบสามร้อยบาทห้าร้อยบาทเจ็ดร้อยบาท ผมเก็บเงินครั้งแรกได้ สามหมื่นห้าพัน ผมก็ไปเช่าบ้านอยู่ที่อำเภอบ้านบึงเป็นตึกแถว ก็เอาเงินไปมัดจำประมาณ หมื่นห้าพัน หลังจากนั้นก็เป็นค่าเช่า ผมก็นั่งคุยกับพี่ชายผม น้องชายสามคนเราเราแตกแยกนะเราก็มานั่งคุยกันมันก็เขินๆคนไม่ค่อยเหมือนไม่ได้ผูกพันไม่ได้สนิทกันนะ แต่บอกว่าเฮ้ย ขอสักอย่างหนึ่งอยากกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตามากเลยไม่เคยมีเห็นคนอื่นเขากินนะ รู้สึก มันทำไมเราไม่มี ผมบอกพี่ผมว่า ป่ะไปชวนแม่กลับมาอยู่ด้วยกัน พี่ผมบอกแม่ไม่มาหรอกเพราะว่าตอนก่อนเขาไปเขาสะเทือนใจแล้วเขาประกาศเลยว่าเขาจะไม่กลับมาเหยียบที่นี่อีกผมบอกไม่ต้องหรอกเดี๋ยวไปด้วยกันเดี๋ยวไปง้อ นั่งรถบขสไปสิบสองชั่วโมง ถึงสุรินทร์ผมลงไปบอกแม่ไปอยู่ด้วยกันอะไม่ไป ฉันมีศักดิ์ศรีฉันพูดอะไรแล้วฉันไม่ไป บอกแม่ น้องอยู่ที่นั่นถ้าแม่ไปอ่ะ มันจะมีกำลังใจเรียน แม่บอกเดี๋ยวขอคิดดูก่อน สามวันแล้วแม่ก็ทำการ ขายของหมดเลย ที่มีอยู่ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรหรอกครับมันก็จริงๆหนักไปทางการใช้หนี้อะไรเขามากกว่า แล้วก็เช่าสิบล้อ นั่งกลับมา ข้างหลังก็ขนพวกนี้พวกหมอนมุ้งตู้แล้วพัดลมตัวนั้นด้วยนะ ลืมมันไม่ได้เลยอะแล้วก็ มุ้งมึ้งคกคึกมา ขนมาวิ่งออกจากจังหวัดสุรินทร์ สิบล้อสองข้างสิบล้อไม้ๆอ่ะข้างๆมันจะมีลมตีเข้ามา คนขับ พี่ชายผมแม่ผมนั่งนี่และผมนั่งตรงริม ผมรู้สึก มันวิ่งออกจากสุรินทร์น่ะแล้วน้ำตาผมก็ไหล แต่ผมไม่อยากให้แม่ผมเห็นนะคือมันไหลแบบ เราเบือนหน้ามันอย่างเงี้ยแล้วลมมันตีหน้าน้ำน้ำตาข้างนี้มันปีนจมูกขึ้นมาออกไปที่เนี้ยออกไปนั่นผมแบบ ในวิทยุมันเปิดเพลงลูกทุ่งอะไรก็ไม่รู้แต่ว่ารู้สึกแม่งเพราะชิบหายเลยแบบ แม่งเพราะอะรู้สึกว่า เรากำลังจะมีชีวิตที่ดีขึ้น หลังจากนั้นรถสิบสองชั่วโมงก็มาถึงที่อำเภอบ้านบึง น้องชายผม ถูบ้านรอ คืนนั้นขนของลง เสร็จประมาณตีอะไรก็ไม่รู้ บ้านไม่ได้แต่งแล้วของยัดเข้าไปแล้วเราก็เหมาเอาห้องหนึ่งเป็นห้องนอนเราไฟนีออนสว่างสว่างแล้วก็แล้วก็เอาฟูกที่เดิมที่เราเคยนอนมาแบเรียงหมดเลย แล้วก็นอนด้วยกัน นอนตีนก่ายกัน ไม่ต้องมีมุ้ง แล้วก็มีพัดลมตัวนั้นนะ ซึ่งแม่งแบบ ผมมองมันอะ จากตอนเด็กผมมองมันแล้วตอนนี้ผมมองมัน มันเป็นอิสระแบบมันไม่ต้องติดมุ้งอะไรนึกออกปะ ผมรู้สึกเป็นวันที่ผมมีความสุขมากเลย นอนเอาตีนก่ายกันแล้วเขี่ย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 กัน พูดคุยกันแล้วก็ ซื้ออะไรมากินกันตอนกลางคืน มันเป็นกับข้าวที่อร่อยที่สุดตั้งแต่เกิดมา ผมว่าการ กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาเนี่ยมีความหมายมาก ใครที่มีครอบครัว รักษาไว้นะครับ ผมว่าไม่มีใครรักเราเท่าเท่าแม่เราเลย หลังจากตอนนั้น ผมเห็นแม่ผมนอนเห็นผมแม่ แม่ผมเริ่มทำอาชีพแล้วผมก็ปฏิญาณกับตัวเองเลยว่า ตั้งแต่วันนี้ไป กูจะไม่ทิ้งเขาไปไหนอีก ถึงแม้ เขาอยากจะได้ซีอิ๊ว กูก็จะให้คนอื่นไปซื้อ ขอบคุณนะครับที่ร่วมรับฟังแล้วก็ เหมือนผมได้รู้สึกแชร์ความรู้สึกกับ กับญาติญาตินะ เฮ้ย นี่มัน เขามาดูตลกแล้วกูจะมาร้องไห้ทำไมวะ